สายมาสค์หน้าห้ามพลาดนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำมาสค์หน้าค่ะสำหรับสายที่ชอบมาสค์หน้านะคะ ตัวนี้เด็ดมากเลยเพราะว่าสามารถที่จะมาสค์หลาย ๆ สูตรลงบนใบหน้าพร้อม ๆ กันได้ทุกคน โดยที่ตัวนี้นะคะก็จะเรียกว่า Selected Mask ค่ะ มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายทีละสีให้ฟัง เริ่มจาก สอง ตัวที่สามารถใช้ได้ทุกวันก่อนนะคะ ตัวนี้สูตร Hydrating Mask นะคะ แล้วก็ตัวนี้ Firming Mask ค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ จะเป็น Hydrating Mask นะคะ สามารถมาสค์ได้ทุกวันนะคะ ตัวเนื้อมาสค์จะเป็นแบบนี้ค่ะ หอมมากจะเป็นสารสกัดจากชาเขียวนะคะ เวลาเราทาไปค่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเนาะเรามาทากันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนนี้สามารถทาตรงไหนก็ได้ กาวก็จะเน้นเป็นตัวแก้มละกัน อยากได้ความชุ่มชื้นค่ะ เราก็ทาไป ตัวนี้เป็น selected mask นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถที่จะทารวมกันได้ เราเลือกจุดได้ว่าเราจะทาตรงจุดไหน เนี่ยตรงนี้ของกาวจะเป็นโซนที่แบบหน้าชอบแห้งเป็นขุยอย่างเงี้ย เราก็จะทาตัวนี้ลงไป ตัวต่อไปค่ะ ก็จะเป็นตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ Firming Mask นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการยกกระชับเกี่ยวกับความเฟิร์มของผิวที่หย่อนคล้อยนะคะ โดยที่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หอมมากนะคะ เป็นสีแดงนะคะ แต่ตัวนี้เนื้อเป็นเจลเห็นไหมคะ พอเราทาลงไปอะค่ะ มันจะกลายเป็นสีขาว แล้วจะทำให้เรารู้สึกอุ่นที่หน้าอ่าอารมณ์เหมือนกับเคยไปคลินิกแม้เมื่อก่อนที่เขาจะแบบทำผิวหน้าให้สลับร้อนสลับเย็นสลับร้อนสลับเย็นเพื่อยกกระชับอะค่ะ ตัวนี้พอทาลงไปอะค่ะ มันจะทำให้หน้ารู้สึกอุ่นขึ้นมาเลยอ่ะขอทาตรงนี้แล้วกันนะคะ นี่ส่วนนี้นะคะ ที่เราต้องการยกกระชับค่ะ เนี่ยตรงนี้ทาคอได้ด้วยนะคะ อืมทาไปนะคะ พอทาไปมันก็จะอุ่นวูบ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 แบบนะคะ ตรงจุดที่เราคิดว่ามันหย่อนคล้อยนะคะ ตัวนี้สามารถทายกกระชับผิวหนังที่ลำคอได้ด้วยนะคะเนี่ยนี่ค่ะทาลงไปเห็นไหมคะ จะกลายเป็นสีขาวแล้ว ก็จะรู้สึกแบบอุ่นๆนะคะ เหมือนไปไปคลินิก สีเหลืองค่ะ Purifying Mask ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ดีท็อก ค่ะ เป็นอารมณ์เหมือนโคลนเห็นไหมมันจะเหมือนโคลนค่ะ จะทำให้ดีท็อกรูขุมขนรูขุมขนจะสะอาดนะคะ เวลาเราไปเจอมลพิษสักข้างนอก เจอฝุ่น เจอควันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ โดยที่ถ้าเป็นสิวอะตัวนี้ทำให้ผิวสะอาดขึ้นด้วยนะ เราจะใช้กับตัว T-zone ค่ะ ตัว T-zone นี่แหละที่แบบชอบแบบมีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย อืมนะคะ ก็จะทำให้ผิวแบบสะอาดขึ้นนะคะ ดีท็อก ตัวนี้นะคะ ใช้วันเว้นวัน อืมนะคะ ใครชอบเป็นสิวตัวนี้ดีมาก สีขาวค่ะ Brightening Mask นะคะ ตัวนี้จะมีสครับเบาๆ เบาๆ อยู่ข้างในด้วยนะคะสำหรับผิวหน้าที่ต้องการความกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยจุดด่างดำนะคะ เนื้อจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า นะคะ เนี่ย การจะชอบทาตรงนี้ ใต้ตาค่ะทุกคน เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่แบบความคล้ำแล้วเราชอบให้มันแบบ อยากให้มันกระจ่างใสค่ะทุกคน นี่ จริงๆ ทุกตัวเนี่ยสามารถทาได้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้ก็เอามาทาให้ดูว่าเราสามารถเลือกจุดได้ สุดท้ายสีม่วงนะคะ นี่ ตัวนี้ Polishing Mask ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสครับที่เป็นน้ำตาล น้ำตาลที่เป็นเกล็ดกลมๆนะคะ ไม่บาดผิวหน้านะคะ ตัวนี้สามารถมาร์กได้ด้วย แล้วก็สครับไปด้วยในตัว แล้วก็สามารถที่จะสครับปากได้ด้วยนะคะ หอมมากนะคะ ก็ตัวนี้ก็ใช้วันเว้นวันเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็จะใส่ตรงนี้แล้วกัน นี่นะคะ ทาในส่วนนี้ไป นะคะมันก็จะเป็นเกล็ดเป็นน้ำตาลเห็นไหมคะเป็นเป็นเกล็ดบนใบหน้าเห็นไหมอ่า นะคะ เท่านี้เองค่ะเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะคะทั้งหมดมาร์คทั้งหมดเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะ เจ็ดถึงสิบ นาทีเพียงพอก็ถ้าง่ายๆเลยก็คือหลังจากเราล้างหน้าสะอาดเสร็จแล้วค่ะเราก็มาร์กไว้ทีนี้มาร์กไว้ปุ๊บเราก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วเราค่อยมาล้างออกนะคะเราก็ได้ทั้งความกระจ่างใสทั้งใบหน้าชุ่มชื้นทั้งดีท็อกผิวแล้วก็ยกกระชับผิวใช่ไหมคะแล้วก็ได้ใบหน้าที่เรียบเนียนด้วยนะคะฝากไว้เลยค่ะห้าตัวนี้นี่ห้าสีคุ้มมากๆแน่นอนคุ้มแน่ๆนะคะถ้าสนใจตัวไหนหรือว่าผิวหน้าแบบไหนอยากจะปรึกษาว่าใช้ตัวไหนได้ ยินดีแนะนำค่ะทักกาวมาได้เลยนะคะที่บ้านเขียวนะคะ